มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าดลูกๆก็ได้
ทิมมาสีดาทิมซะ ทิมแล้วไปเขาโรงเรียนจะบ่อยเขาได้ลูก
บ่ยอมถิ่มอยากกิน ขอยสิกินเพิ่นว่า
กินขนมเบิ่งเบิ่ง ไปนี่นิ้วไหมมาถือนิ้วนี่ถอดออกไหม ทบเข้าป่ะนี่ทบเข้า เออ
ถืออันไหนส่งลูกในกระตารถจักโต
ทิมซะนี่นะมันเน่า
เพิ่นใส่เพิดได้อฮะ
เออบ่ซื้อกระยานะไปหรอกนะ ไป
นักเรียนใส่แฟนเพิด
เออไปหนึ่งเดือนพน้องยาง
เห็นเอื่อยมากก็อยากมาน้ำเอื่อย ป้าดนักเรียนน้อยย่างผู้
ไปผุนย่างผุนพน้องย่างแล้วผุน โอ้ยผุนเฮียนเนาะ
เลิศเลอเปอร์เซอร์
ไปเป็นอย่างกับลูกมันก็สิถ่ายฮะ <laughs> ตอนนี้ก็มาหอดเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไปไปอย่าแนมหลังอย่าแนมหลัง โอ้น้องเดือน
อุ้ยนักเรียนคนนี้มันสิรอดอยู่บ่อันนี้ขี้งัวโคตรร้ายมันว่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย คิดว่าคนลายบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เพิ่น นี่เป็นโรงเรียน
นักเรียนก็หลายเติบ
บ้านนาโมงเนาะ
แม่
โรงเรียนประถมพี่น้องเอ้ยแต่ป.1แต่อนุบาลฮอดอันป.หยังก็ป.3บ่เฮ้ย
แม่
บ่มีป.5บ่
บ่มีอนุบาลป.1 ป.2 ป.3
เออบ่ฮอดป.5เนาะ
แต่ว่า มี4 ห้องมีอนุบาลป .1 ป.2
ไปย่างไปเรื่อยๆ
ป.3แต่มีครูผู้เดียวสอน
เออ มีนายครูคนเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
นักเรียนบ่หลายป.1 กับป .2 นั่นเสร็จเป็นห้องเดียวกัน
เออ ไปเบิ่งพุ่น
อยู่คนละค่ะ
ไปฮอดพุ่นจังเว้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศเลยพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อ แรกหรือว่ามื้อที่สอง
ยางไปสินนะเดือนเด้อ
ส่วนคนหลายๆคนก็สิน่าสิมามื้อที่สองนี่แหละเพราะว่ามื้อวานนี่ฝนตกหลายพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นเนาะเด็กน้อยก็สิบ่ได้มาพี่น้อง
มีครูสอง
มีครูสองคนน่ะเขายังเอามาฮอดจังหวะเขาจังวะ อยู่ใช้บ่อนจดชื่อจดหยังเจ้า ไปพี่น้องเอ้ยไป เบิ่งลูกไป
นางเดือนน่ะครู่มานำเอาแหละแม่ว่าจะเขียนชื่อครู่มานำไปเขาห้องป.1
เออ <laughs> เออเดี๋ยวมันสิ ขาดบ่ ไปพี่น้องเอ้ย
ห้องป .1 หรืออนุบาล
<laughs>
อนุบาล อันนี้ก็พูด แหล่น้ำกลนเอื้อ
ว้าเอาอุ้ยเหยียบสาดเพิ่น เอาไปทางไหนแหละอันน่ะ
เอื้อยเข่าไปพุ่น
อ๋อ
ว้าเด็กเขาป.1
ทงมันน่ะ
หากะ2 ปีปวดทั้งเอื้อยซื่อ
<laughs> บ่เป็นอันนั้นได้ดอกอันนี้นะ <coughs>
ลูกนางเงินใหญ่ไปเข่าอยู่อันบ้านพ่อมันไหน
บักอะไร
เออ
ເຫັນເຂົາມາເອົາສຳມະໂນ ເຂົາຊິເອົາເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນ.
ເອົາ ຄືອອກມາລູກ ຄືບໍ່ໄປນັ່ງ ເຂົ້າ ປ.1 ປ.1 ເນາະ ຢູ່ຫ້ອງເທິງບໍ່?
ຖືເກີບລູກ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຖືເກີບຕິ ເພິ່ນເດ້ ໝູ່ກໍຍັງຖອດຢູ່ເນາະ. ເອີ ປ.1 ໃນຫ້ອງເທິງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ປ.1 ກັບ ປ.2 ຢູ່ນຳກັນ.
ເອີ ໄປຊະ ລອຍຊິເຂົ້າບໍ່ລູກຫ້ອງນີ້? ຮະ? ເອີ ເອົາ ພີ່ໄປເບິ່ງນ້ອງເດືອນປະ ໄປເບິ່ງເດືອນປະ. ຮະ?
พูด ป.1 อยู่พู้น.
ອະໄລ?
หมานมันคือ โอ้ย ไป ไปนั่งลูก ເຂົ້າໄປແລ້ວ.
ໄປຫ້ອງ ປ.1 ເນາະ.
ປ່ອຍເຂົ້າໄປເບິ່ງ.
ເອີ 10 ກວ່າຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານ 10 ກວ່າຄົນເນາະ. ກໍຄືນັກຮຽນເຮົາຢູ່ລາວມັນບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ໃສກໍມີແຕ່ບ່ອນລະໜ້ອຍເນາະ ຄືຢູ່ບ້ານພໍ່ນ້ອງເດືອນກໍໜ້ອຍດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັກຮຽນເນາະ ກໍຄືເວົ້າງ່າຍໆຄືນັກຮຽນຍັງບໍ່ຫຼາຍ. ວ້າຕິໂຕ ອີໄດ້ນັ່ງຢູ່ຫັ້ນບໍ່ລູກ?
ນັກຮຽນກໍຄືຕ່ຳກວ່າໂຕະບັດນີ້.
ວ້າຕິໂຕ
ຄືອັນນີ້
ສອນນີ້ກໍໜ້າຊິເປັນຄູດາວເນາະ.
ປ້າ ນ້ອງເດືອນ ນ້ອງດ້າ
ຄັກບໍ່?
ເປັນໃດນ້ອງເດືອນ ດີໃຈຢູ່ມາເຂົ້າໂຮງຮຽນມື້ແລກ? ດີໃຈຢູ່. ຜູ້ນ້ອງກັບພື້ນພໍ່ນ້ອງ ນ້ອງດ້າສາມຈົບ ຫ້ອງ ປ.1 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາ ພາກັນຂຽນ. ວ້າໂທ້ ມອດຂຽນຊື່ເຈົ້າຂອງເປັນຢູ່ບໍ່? ນ້ອງມອດ ຂຽນຊື່ເປັນຢູ່? ເອົາ ເອີ ວ່າຊັ້ນ. ວ້າ ນັກຮຽນກໍຊິປະມານນີ້ ປ.1 2 4 5 6 7 8 9 ນັກຮຽນເກົ້າຄົນ ຫ້ອງ ປ.1.
ຮະ? ບໍ່ເມືອໃດ
ນ້ອງດ້ານະບໍ່ເມືອ.
ເມືອບໍ່? ເອີ
ຊິເຂົ້າ
ເມືອປະ
ນ້ອງດ້າຢາກເຂົ້າໂຮງຮຽນ ໄປເຂົ້າອະນຸບານ ເພິ່ນຢາກເຂົ້າ.
โอ้
ขึ้นป.1
โดย เสียค่าธรรมเนียม20,000 กีบ จดชื่อเขา ป้าด ยิ้มอยู่ นั่งเฮียงกันเอื้อยกับน้อง น้องก็พู้ยพื้น
เห็นเอื้อยได้ก็เห็นนำ
สิได้เอามันน้องดามาเข้าอนุบาลแล้วปะลุงเอ้ย มาเข้าก็สิได้มาเผาแล้วเพอน้อยแห้งเนาะ
อืม
ครูก็แบบ เฮาก็เกรงใจเพิ่นให้ไว้ขี้ไว้เหี่ยว ยังใส่แพมเพิร์สอยู่ปะลุงเอ้ยมาเข้าก็ได้
เป็นก้นเงื้องอยู่บ่
โอ้คือปากดังแท้ลูก เข้าโรงเรียนมื้อแรกก็สิประมาณนี้ปะลุงเอ้ยบ่พ่อแม่ก็นั่งใส่หลายอยู่ เด็กน้อยก็กำลัง เข้าห้องเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ เอาเจ๊กับเราก็มาเผาลูก
มาส่งลูกสาว
มาส่งลูกวันแรกบ่
แม่
น้องด้าก็เวิร์นหาเอื้อยอยู่พู้น <laughs> เพิ่นก็อยากเข้าได้น้องด้านะ หากยังน้อยโพด ปีหน้าจั่งสิให้เพิ่นมาเข้านำเอื้อย
คือบอกไข่น้ำเอื้อย
ปีหน้าสิมาเข้า
อนุบาล จักปี
หากะ2 ปี
เออเฮียนนั่นแหละให้นางเฮียน
เว้าก็บ่ทันแจ้งซ้ำ
ให้นางแบบว่าขั้นนั่นก็ให้นางมาแบบว่า ปูพื้นฐานพี่หนาก็ สบาย
เดือนน่ะเข้าแต่2 ปี มาเผาคุมื้อคุมื้อแม่ใหญ่เมื่อยมาเผาแล้วก็เซาหักมาคุปี
เออ นั่งโม่มันอวยหน้าสิไป
ป้าผู้นบมืออยู่พุ่นได้น้องดากะ
นั่งคนเด้อเมื่อยยืน
อยู่อ้อมกอดพ่อพู้บ่อยากเข้าบ่นี่นะ
ชื่อ
อยากซื้อ <laughs> ปวดเนาะโรงเรียนอยากซื้อ เดี๋ยวลูกเจ๊ก็เราก็เอามาขาย
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวคิงคำก็เอาขนมมาขาย
บ่คันหมู่ขายเพิ่นก็บ่ขาย
เออเอามันมีคนขายเด้นี่
มี ฮะ
เจ๊วันนี้ยังเบิกแลดเรา
นี่เจ้เพิ่นมาเบิ่งที่เรา
เออเด็กน้อยก็หายอยู่อยากซื้อว่าซั่น
วันนี้ขนมถุงสองสามแล้วอัน
<laughs>
1,000บ่ได้กินนะเอาอมยิ้มนะเจ๊
เดี๋ยวแม่
เดือนได้มื้อนี่ขอขนมขอเงินนำแม่ใหญ่เอาใบซองแล้วก็ใบหนึ่ง
ขนมขนมห่อละพันเลยเด้
แม่ใหญ่ก็สิเอาหลายแท้เอา4,000มันว่า
มันบ่มีใบละอันพัน
กี่บ่กี่บ่ขายอย่าขายผูกไปนั่งขายหน้านี่ ฮุบตู้ไว้เฉพาะขาย
แล้วพวกตัวมันจะได้เงิน
นี่นะนี่ผมคาน
แล้วเป็นหาอะไรเงินอะไร
น้องด้า อยากเข้าเฮียนบ่ลูก อยากเข้าบ่ โอ้ย อยากเข้าเฮ้ย นางงอ สบายดีป่ะลูก
เข้าห้องได้ เข้าห้องได้
อยากเข้าห้องเดียวกับเอื้อย
อยากเข้าห้องเดียวกับเอื้อยบ่ พู้นนี่เราไปเข้าห้องพู้นเด้อ พู้นเด้อ ไป ไปบ่ ไปบ่ ไป
อยากเข้าห้องนำเอื้อย
เออ
<laughs> โห นั่นแหละก็อยากเข้าห้องนำเอื้อย หนหน้าหนหลังอยู่ <laughs> กลุ่มเจ๊เกาเหลาปะลุงเอ้ย กลุ่มแม่แม่ นั่งท่าลูก เพราะว่ามื้อนี้มาส่งลูกแล้วก็มาจดชื่อเนาะปะลุง วันเดือนปีเกิดของลูก น้องเดือนเฮาก็จดเรียบร้อยแล้ว เสียค่าธรรมเนียม 20,000 กีบ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย พ่อน้องเดือน อีลอยนี่
อิหยังอะน่ะ
เก็บถุงขนมอยู่ อยาก เมือแม่พาซื้อลูกหล่ะ ห้อง ป.1 กับ ป.2 อะนะ โอ้ ห้องที่น้องเดือนเข้า ป.1 อะนะ ป.2 กับ ป.3 พี่น้องเอ้ย อยู่นำกัน แม่น ป.1 ป.2 ป.3 อนุบาล มีครูสองคนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาเด้อปะลุง กราบขอบคุณขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี